วิดีโอชุดนี้นะคะ คุณครูจะมาสาธิตการทดลองเรื่อง การแยกสารเนื้อผสมค่ะ วัสดุอุปกรณ์ประกอบด้วย ผงเหล็ก ทราย กรวด น้ำโคลน ผงถ่าน แม่เหล็ก กระจกนาฬิกา บีกเกอร์ กระบอกตวง ตะแกรงร่อน กรวยกรอง ช้อนตักสาร แท่งแก้วคนสาร และก็กระดาษกรองค่ะ ลำดับต่อไปเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ อันดับแรกครูจะเตรียมของผสมระหว่างกรวดและทรายค่ะ กรวดและทรายนะคะ ทำให้ของผสม ปริมาณใกล้เคียงกันค่ะ เอากรวดลงไปผสมนะคะ ลองดูนะคะ ผสมแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะสามารถแยกของผสมที่เป็นของแข็งระหว่างทรายและกรวดได้อย่างไรคะ คุณครูจะลองแยกโดยใช้ตะแกรงร่อนนะคะ เนื่องจากว่าของผสมทั้งสองชนิดเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ ครูจะใช้ตะแกรงร่อนนะคะ แยกทั้งสองชนิดดู ลองดูนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ตะแกรงร่อนนะคะจะให้ทรายที่มีขนาดเล็กๆนะคะ ลอดผ่านไปแล้วก็จะเหลือ ก้อนกรวดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถแยกทรายออกจากก้อนกรวดได้โดยใช้ตะแกรงร่อนค่ะ การทดลองชุดต่อไปนะคะ คุณครูจะเตรียมของผสมระหว่างผงถ่านและผงเหล็กค่ะ ผงถ่านนะคะ แล้วก็ ผงเหล็กค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าผงถ่านและผงเหล็กนะคะมีขนาดใกล้เคียงกันแล้วก็มีสีดำเหมือนกันด้วยนะคะนักเรียนลองคิดตามนะคะว่าเราจะสามารถแยกผงถ่านและผงเหล็กออกจากกันได้อย่างไรค่ะ คุณครูจะทดลองนะคะใช้แม่เหล็กนะคะดูดผงเหล็กให้แยกออกจากผงถ่านค่ะทดลองกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นนะคะ ตอนนี้แม่เหล็กนะคะดูดผงเหล็ก นะคะให้แยกออกจากผงถ่านนะคะ ดูดให้ทั่วเลยนะคะ แยกผงเหล็กออกจากผงถ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะเราสามารถแยกผงเหล็กและผงถ่านโดยใช้แม่เหล็กค่ะ การทดลองต่อไปค่ะ คุณครูมีน้ำโคลนค่ะซึ่งเป็นสารละลายนะคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าเราจะสามารถแยกน้ำโคลนเนี่ยนะคะน้ำและโคลนออกจากกันได้อย่างไรค่ะ คุณครูจะแยกโดยใช้ การกรองค่ะ แยกโดยใช้การกรองเราก็จะต้องมีกระดาษกรองนะคะกระดาษกรองแล้วก็กรวยกรองค่ะ คุณครูจะพับกระดาษกรองนะคะ พับครึ่งกระดาษกรองเป็นวงกลมนะคะพับครึ่งวงกลมค่ะ พับครึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ พับครึ่งไปเรื่อยๆให้มี ขนาดเล็กๆเพื่อให้มีผิวสัมผัสกับสิ่งที่จะกรองได้มากๆนะคะ แล้วก็คลี่กระดาษกรองออกค่ะ วางกระดาษกรองนะคะ ในกรวยกรองนะคะ เรามาลองกรองกันเลยนะคะ โอเค ใช้แท่งแก้วช่วยนะคะ จะได้ไม่หก คุณครูทดสอบนะคะ โอเค รอให้ ค่อยๆกรองออกมานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ น้ำจะผ่านกระดาษกรองนะคะ ลงด้านล่าง แล้วก็จะเหลือสิ่งสกปรกไว้ด้านบนค่ะ ค่อยๆกรองนะคะ ใกล้หมดแล้วก็เทเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ น้ำเริ่มไหลแล้วนะคะ ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้ามีสิ่งสกปรกปนเปื้อนอยู่ในน้ำและมีขนาดใหญ่พอสมควร เราสามารถแยกออกได้โดยใช้การกรองค่ะ